อันนี้เป็นกะเพราหมูใช่ไหม
ใช่ครับหมูสับ
ที่ร้านจะมีหมูกับเนื้อ อ่า อันนี้เป็นผัดกะเพราหมูนะครับ เป็นกะเพราคั่วแห้งนะ ชื่อร้านกะเพราซาวห้านะครับ เป็นแฟรนไชส์นะครับ อยู่ที่บึงหนองโคตรจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตรงนี้เขาเรียกตลาดคำไฮนะครับ ตลาดคำไฮอยู่ตรงบึงหนองโคตรจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นลีลาผัดกะเพรานะฮะ ต้องคั่วให้แห้งก่อนเนาะ คั่วให้แห้งเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็ใส่เครื่องปรุงนะ ก็มี แต่ร้านนี้เป็นสูตรพริกสดใช่ไหม เป็นใส่พริกด้วยนะครับ เป็นพริกสด บางร้านใส่เป็นพริกแห้งนะ แต่ร้านนี้เป็นสูตรพริกสดนะฮะ ถ้าแบบนี้เท่าไหร่ครับ
คะ
ถ้าแบบนี้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้าบาท กะเพราซาวห้านะ
ค่ะ กะเพราซาวห้าค่ะ
ซาวห้าก็คือยี่สิบห้านะครับ
ค่ะ
อันนี้สำหรับกะเพราหมู
ใช่ค่ะกะเพรา
ถ้ากะเพราเนื้อเท่าไหร่ครับ
กะเพราเนื้อสามสิบห้าค่ะ
ขอแพงมาสิบบาท ถ้าเป็นเนื้อแพงขึ้นมาสิบบาทนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
กะเพราซาวห้า ถ้าเป็นกะเพราเนื้อก็สามสิบห้าบาทนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ขายกันเป็นกองๆนี่เลย
ค่ะ
นี่ เอาแล้วไข่ดาวไข่ดาวไม่ได้ขาย ที่ร้านไม่ได้ขายไข่ดาว
อะไรนะคะ ไข่ดาวไม่ได้ขายค่ะ
อ๋อ ที่ร้านไม่ได้ขายไข่ดาวด้วยเป็นกะ
ค่ะเราไม่มีเราไม่เราไม่ทอดไข่ดาวใส่ให้ค่ะ
<laughs> เป็นกะเพราล้วนๆนะ กะเพราซาวห้าครับ
พ่อไหม
อย่าอย่าลืมเขียนเด้อ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ SunitJo Travel Channel YouTube ครับเพจดังร้านเด็ดสตรีทฟู้ดนะครับกะเพราสามห้าที่ตลาดคำไฮนะครับ บึงหนองโคตรจังหวัด ขอนแก่นนะครับ อย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะครับสวัสดีครับ